ยิ่งเจริญเครดิตครับ ก็มาทำวิดีโอทำคลิปให้น้าๆเขาดูนิดนึงนะครับ ได้ทำการปิดไปแล้ว ตัวนี้เป็น Abu Cardinal C4X ก็มาพร้อมกับกล่องนะครับ มีกล่อง มีคู่มือ มีบัตรสมาชิกมาให้ก็โอเคก็เกือบครบนะครับตัวนี้ แต่ตัวนี้ ตรงนี้ครับเนี่ยจะมีตรงนี้นิดนึง แต่เบรกอยู่นะครับ ก็มาทำการ ปิดไปแล้วนี่ครับ ก็ผมยัง เอาไปลงใน YouTube นะครับ เอาคลิปไปลงใน YouTube ก็มีทักเข้ามาถาม 800 ขายไหม ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงน้าเขาไม่รู้จักรอกหรือว่าน้าเขาแกล้งอำอะไรหรือเปล่านะเขาถาม 800 ปิดให้เลยบอก รอก Abu Garcia Cardinal C4X ขอปิด 800 นะมีความคิดเห็นว่ายังไงเขาไม่รู้ราคาหรือว่า เขาแซวเล่นหรือเปล่านะ ก็อยากจะบอกนิดนึงนะถ้าเกิดน้าไม่รู้ก็ถ้าไปอย่างนี้ กับคนอื่นอาจจะถูกด่านะครับเพราะว่ามันเป็นการไปดูถูกรอกไปดูถูก <laughs> ไปดูถูกรอกเขามากเลยนะครับ <laughs> บอก ก็เลยเอามาบอก ท่านนะเดี๋ยวผมจะเอาคลิปลงใน YouTube อีกทีดูที่เขาผ่านมาเห็นคลิปแล้วเขาจะได้รู้ว่า ไป ต่อราคาขนาดนี้มันไม่ใช่ เราก็ไม่ได้รู้จักกันเนาะมีของเล่นของซื้อของขายเนาะมาต่อ ขนาด ตั้งหลักพันมาต่อเหลือหลัก800อย่างเงี้ยมันไม่ใช่แล้วล่ะแบบ มันน่าด่านะ <laughs> พูดง่ายๆรู้จักกันถ้าคนรู้จักกันพูดอย่างเงี้ยยังพอเข้าใจได้แต่อันนี้เราไม่เคยรู้จักกันแล้วมา อ่านหารชาญชัยขนาดนี้ก็ เนี่ยอยู่ใกล้ๆแล้วก็ล่อด้วย <laughs> พันท้ายอ่ะ <laughs> อย่างนี้ต้องไล่ไปเล่น ใต้นะใต้ทางด่วนอย่างเงี้ยครับ ครับก็เลยเอามาให้แล้วนะนะที่เขาปิดไปแล้วนะเขาโอนเงินมาปิดเรียบร้อยแล้วก็เลยผมก็เลยมาทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนี่ครับ เนาะ ตัวนี้ตอนแรกเข้าใจผิดนึกว่ากล่องตัวนี้เป็นของ C4 นะครับแต่กล่องตัวนี้เป็นของ C4X ผมก็เลยไม่เป็นไรบอกราคาไปแล้วก็เลยตามเลยครับC4X ก็รับกล่องไปด้วยเลย ในราคาที่แสน แสนจะเบาได้การ์ดไปด้วยเกือบฟังก์ชันเกือบครบอะมีก็มีให้นะเขาไปหา ตัว <coughs> ปรับเบรกที่เป็นอุปกรณ์แต่งใส่เอาเท่านั้นจบ เคลียร์ปัญหาไปครับ ฝากถึงนะคนนั้นด้วยนะถ้าดูอยู่เดี๋ยวผมจะเอาคลิปลงใน YouTube ถ้าดูอยู่ก็ยังไงเนาะถ้าไม่ทราบจริงๆก็ ขอโทษสักคำก็ดีเนาะครับครับ